ศีลธรรมบวชมาแล้วแทนที่มันจะสนใจปฏิบัติตามศีลธรรมไม่มีเวลานี้นะ จนกลายเป็นเอาวัดหนึ่งวัดหนึ่งเป็นส้วมเป็นฐานไปหมดแล้วพระเดินอยู่ในวัดนั้นเป็นมูดเป็นคูถเต็มวัดเต็มวาพูดอย่างนี้ก็ไม่ผิด เพราะมันเป็นบ้าเรื่องอย่างนี้เอง พระสงฆ์ไทยจริงๆท่านจะมายุ่งก็ได้อย่างนี้ปฏิบัติด้วยความเป็นศีลเป็นธรรมอยู่ที่ใดก็เป็นวัดเป็นวัดไปหมดนั่น เรียกว่าวัดอย่างนั้นนะ ไอ้มูดคูดนี่ก็อยู่ที่ไหนก็มีแต่สร้างแต่ความชั่วช้าละโมบความสกปรกโสมมมันก็เป็นมูดเป็นคูถทั้งวัด แล้วตัวพระตัวเณรก็เลยกลายเป็นตัวมูดตัวคูถไปหมดเลย นั่นหน้ากราบไหว้บูชาที่ไหนล่ะ มองไปที่ไหนก็มีตั้งแต่วิ่งหาลาภหายศหาความสรรเสริญยอหาศีลหาธรรมมันไม่หาเลย เวลานี้ศาสนามันมีแต่ผ้าเหลืองหัวโล้นๆเท่านั้นนะ ศีลธรรมไม่มีติดตัวเลยพูดให้มันกงไปกงมา เป็นคำกลางๆถ้าใครมีศีลธรรมยอมรับ ส่วนมากมันไม่มีนั่นสิมันเป็นอย่างนั้นดีไม่ดีพลาดมองดูหน้ากันก็จะไม่ได้แล้วเวลานี้มันเข้ากันไม่ติด คนหนึ่งล่ามกคนหนึ่งสะอาดสะอ้านเข้ากันติดได้ยังไง เข้าใจเลยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นใช่ว่ายังไง มันสกปรกขนาดนั้นนะเวลานี้พระสงฆ์ในเมืองไทยเรานี่ ผู้ดีเราไม่ว่า ตัวมันสกปรกตัวมันก่อเรื่องก่อเล่าอยู่ตลอดเวลาก็พระทั้งนั้นล่ะมันก่ออยู่เวลานี้นะเป็นบ้ายศนี่ โอ้ยพิลึกพิลั่นนะเอาถามมา
หลวงตาจะมีวิธีไหนบ้างล่ะครับที่จะให้คณะสงฆ์ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยอยู่ในธรรมในวินัยเนี่ยหันกลับมาศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติให้ตรงตามพระวินัยให้ตรงตามหลักธรรมอะครับหลวงตา
โอ้ยถ้ามันไม่พอใจที่จะปฏิบัติแล้วจ้างมันก็ไม่สนใจล่ะเข้าใจไหม มีตั้งแต่ว่าจับหางดึงไว้ดึงไว้นั่นน่ะขี้นะขี้นะจับหางดึงไว้มันยังบืนใส่ขี้ดึงไว้ไม่ถอยตบหางมันไปเลย มันจะเอากินสักกี่กองขี้ก็ช่างหัวมันที่เข้าใจไหมเราไม่ใช่หมาเราไม่กินขี้ เข้าใจ
จุดนี้จะเป็นเพราะครูอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่ได้สั่งสอนอบรมให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมหรือครับหลวงตาจะเป็นผิดที่พระผู้ใหญ่ไหมครับ
ถึงสอนมันก็ หัวใจมันด้านเสียเดียวมันหนาเสียอย่างเดียวเรียนมากี่ประโยคอย่างที่ออกมาเพ่นพ่าน ทำความเดือดร้อนแก่วงศาสนาเวลานี้มีแต่พระที่มีความรู้สูงเจ้าฟ้าเจ้าคุณนั้นมันสนใจกับธรรมที่ไหน เรียนมามากน้อยมันไม่สนใจแล้วใครจะไปสอนให้มันสนใจก็มันเรียนมาแล้วมันยังไม่สนใจใครจะไปสอนให้มันสนใจหลวงตาบัวเนี่ยโอ้ยไม่สอน ให้เสียน้ำลายล่ะเข้าใจ มีแต่ตบก้นแต่ตอนนั้นเองเข้าใจไหมจับหางดึงไว้ไม่อยู่แล้วตบก้นไปเลยเข้าใจเหรอ บุญกรรมเป็นของทุกคนเขาทำ